วันที่ 4 ตุลา 67 ผมได้เป็นตัวแทนพรรคนะได้ไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์รัฐบาล ในหนังสือละเอียดก็คือ ขอให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยช่วยแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าว โดยเฉพาะชาวเมียนมาเนี่ยอย่างเด็ดขาดและเร่งด่วน เมื่อปี 67 นี่ปี 68 แล้วพี่น้อง ผมถามกระทรวงแรงงานคุณแก้ปัญหาอะไรอ่ะทำไมปัญหาแรงงานต่างด้าวเนี่ยโดยเฉพาะชาวเมียนมาเนี่ยพม่าเนี่ยมันมีปัญหาทุกวันถูกขุดคุ้ยโดยภาคประชาชนทุกวันนะพี่น้องใช่ไหม คุณแก้ตรงไหนอ่ะใช่ไหมพี่น้องทำไมต้องเป็นหน้าที่ของภาคประชาชนที่มาขุดคุ้ย เป็นหน้าที่ของภาคประชาชนที่ต้องมาแก้ปัญหาพี่น้อง ในเมื่อประเทศเรามีรัฐบาล มีกระทรวงแรงงาน มีกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมพี่น้อง เนี่ยพี่สิงห์ดำเนี่ยเป็นแค่ภาคประชาชนเนี่ยเป็นประชาชนธรรมดาเอ็ดมินจีเป็นประชาชนธรรมดา แต่ต้องมารับหน้าที่ในฐานะคนไทยที่ไม่ขายชาติอะพี่น้อง คนไทยรักแผ่นดินอะ มาทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อปกป้องความมั่นคงของชาติอะพี่น้อง ต้องหาข้อมูลเยอะแยะไปหมด ใช้ตัวเองในการทำทั้งหมดเลย รัฐบาลกินภาษีประชาชน กินเงินเดือนประชาชนเนี่ยกระทรวงแรงงานเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยสถานีตำรวจต่างๆเนี่ยทำไมคุณถึงไม่ทำใช่ไหมพี่น้อง หรือว่าเพราะคุณขายชาติครับพี่น้อง คุณเห็นส่วยดีกว่าชาติใช่ไหมพี่น้อง